BLACKPINK ปล่อยทีเซอร์ปริศนา Ready to Jump สัญญาณคัมแบ็กครั้งใหม่ที่แฟนทั่วโลกรอคอย สั่นสะเทือนโลกโซเชียลอีกครั้ง หลังจากสร้างความฮือฮาด้วยการประกาศ World Tour Deadline ไปก่อนหน้านี้ ล่าสุด BLACKPINK ได้ปล่อยคลิปทีเซอร์ปริศนาตัวใหม่ล่าสุด ในชื่อ Ready to Jump ส่งสัญญาณว่าการคัมแบ็กครั้งประวัติศาสตร์กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในไม่ช้านี้ คลิปทีเซอร์ดังกล่าวมีความยาวเพียง 16 วินาที แต่เต็มไปด้วยพลังและความน่าตื่นเต้น เปิดฉากด้วยหน้าจอสีดำ ก่อนจะถูกแทนที่ด้วยเส้นแสงสีชมพูและสีขาว ที่เคลื่อนไหวผลัดไปมาอย่างรวดเร็ว สร้างความรู้สึกที่ทรงพลังและเปี่ยมไปด้วยไดนามิก ไฮไลท์สำคัญของคลิปอยู่ที่การปรากฏขึ้นของคำว่า Jump ในฟอนต์ดีไซน์สุดเท่สีชมพู พร้อมกับข้อความภาษาเกาหลี ก่อนจะปิดท้ายด้วยโลโก้ของ BLACKPINK และทิ้งท้ายด้วยดนตรีแนวอิเล็กทรอนิกส์สุดเร้าใจ ที่ทำให้แฟนๆ อดใจรอฟังเพลงเต็มไม่ไหว แม้จะยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดใด ๆ เพิ่มเติม แต่การปล่อยทีเซอร์ Ready to Jump ในครั้งนี้ ก็เป็นการยืนยันอย่างชัดเจนว่า การกลับมาของ BLACKPINK ในครั้งนี้จะต้องยิ่งใหญ่และเต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอน แฟน ๆ ทั่วโลกต่างคาดเดาไปต่างๆ นานาว่า นี่อาจจะเป็นชื่อเพลงใหม่ หรือคอนเซปต์หลักของอัลบั้มที่กำลังจะมาถึง เตรียมตัวให้พร้อม แล้วมาร่วมจัมป์ไปกับการคัมแบ็กครั้งใหม่ของ BLACKPINK ที่ทุกคนรอคอยกันได้เลย